โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ไม่รู้แหละกูคุยกัน
ฮัลโหลครับ
ดีเคใช่ไหม
ใช่ครับ ดีเคครับ
เคใช่ไหมครับมีมีคนตัดสินใจอยู่อยู่ไหมครับ
คงตัดสินใจเหรอ
ใช่ครับแบบว่าตัดสินใจเรื่องเก้าอี้ครับเรื่องเก้าอี้
อ๋อเรื่องเก้าอี้
ใช่ใช่ครับเรื่อง
ไม่อยู่ครับเขาไปซ้อมกันหมดเลย
black market เราก็ตัดสินใจเองเลยได้ไหมเอางี้เดี๋ยว
ให้หนูตัดสินใจอะไรอ่ะ
ใช่ตัดสินใจเลย
ว่า
ไหม
ตัดสินใจว่าไงครับ
เรื่อง black market ครับเขาจอดรถแบบข้าง เอ็น พี ซี อ่ะจะจูบกับ เอ็น พี ซี อยู่แล้วอ่ะ ผมรับไม่ได้อ่ะคือผมรับไม่ได้อ่ะ
ฮะ แล้วหนูทำไงอ่ะครับ
ผมเราเป็นเก้าอี้อ่ะเราต้องทำไงอ่ะ
ใครจอดรถข้าง
เราอยู่ไหนเดี๋ยวไปคุยเราอยู่ไหนเราอยู่ไหนเราอยู่ไหน
หมายถึงแก๊งหนูจอดเหรอ
อยู่ไหนอย่าอย่าไปคุยอย่าไปคุย
บ้านดีเค
บ้านดีเคตรงไหนวะพี่
หนูอยู่บ้านดีเคอยู่ตรงเออบอกไงดีอ่ะ ตรงบ้านสต๊อตเก่าอะครับพี่รู้จักไหม
ครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไม่ใช่บ้านคาเมลอนเหรอ
บ้านอาเทน่าเออใช่ใช่
บ้านคาเมลอนเหรอตรงนั้น
บ้านคาเมลอนเก่า
โอเคครับเดี๋ยวไปครับ
ครับ
รอแป๊บครับ
คือแก๊งเราเหรอหรือแก๊งอื่น แก๊งอื่นแน่เลยหนูว่าแล้วเขามาฟ้องแก๊งเราอ่ะ แต่เขาให้แก๊งเราทำไง แล้วกูต้องทำไงเนี่ย กูเอาหมดอ่ะเอาเหรียญเรียมถ้ามันให้กูตัดสินใจนะ เดี๋ยวกูใส่หมดด้วย เฮ้ <laughs> บอกเพื่อนก่อนมาบ้าน ดีเค รวมบ้านด่ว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 น ด่วนด่วน ซัดมันเลยครับเอาแม่งเลยเนี่ย กลัวหมดจริง
มีอะไรเกล
เขาจะมาคุย เรื่องแบล็ก black market ก มันมันมีคนขับรถเด้าไปตรงหุ่นเลยอ่ะ หนูก็ไม่เข้าใจว่าแก๊ง
รวมรวมบ้านทำไมอ่ะ
ฮะ
รวมบ้านทำไม
มาฟังไง อย่างน้อยอ่ะ ทุกคนจะได้รู้เรื่อง
เพื่อนไม่อยู่กันเลยดิ
ก็ก็เอาเท่าที่อยู่ ใครไม่อยู่ก็ช่างมัน ให้ได้รู้หลายคงจะได้เอาไปบอกต่อ
ดูดิในวอมีคนเดียวทั่วเนี่ย
เออถ้ามีคนเดียวก็คนสองคงก็ได้เนี่ย อย่างน้อยเดียวก็ไม่ได้อยู่คงเดียวไง เนี่ย อย่างน้อยเดียวได้แบบว่า คุยกับพี่ได้เนี่ย ดีกว่าไม่รู้เรื่องเลย เนี่ยเห็นไหมพี่ใครมาแล้วเนี่ย ใครมา
แจ๊ด แจ๊ดสปุกนิก กุ๊กกุ๊ก
ใครดูใครโคเจมอ่ะ
แจ๊ดเจมไหนอะ
แจ๊คเหรอ
แจ๊ดโป๊ะ
อ๋อ พี่เจปู เดี๋ยวเดี๋ยวเด้งทีเด้งทีนะเขามาคุยเนี่ยมามา
ฮัลโหลครับพี่เก้าอี้
ในทวิตอ่ะ
คือมันเกิดจากไอพี่ตาเล่าเลยไอพี่ตาคุยเดี๋ยว
จริงจังนะเรื่องนี้จริงจัง
เรื่องจริงจังเรื่องจริงจังเรื่องจริงจัง
จริงจังแบบสุดๆอ่ะ
เอาทำไมต้องกูอ่ะ
ไม่ได้
เอาเลยพี่ตันพูดเลยจริงจังที่สุดละอันนี้สาระ
ไอ้นี่ไม่มึงก็พูดสิเฮีย ไอ้งี้ไอ้มิเกลคือพี่ไปเล่น black market ใช่ไหมมันมีแก๊งแก๊งหนึ่งเขาจอดรถในวงอ่ะแล้วมันเป็นผลประโยชน์ของเขาอ่ะเขาเอาไปไปชุบบนรถอ่ะ เขาจะเข้าใจไหมจอดจอดรถแบบไกล เอ็น พี ซี นิดเดียวก็คือครึ่งวงอ่ะจอดในวงเลย
ในวง black market จอดรถไม่ได้ใช่ไหม
เอาให้เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเอาเบอร์อะไรนะ
ดูหน่อย
อ่ะระเบอร์อะไร
เด้าสี่บัวครับ
ฮะ
เด้าสี่เด้า
เด้า
อะไรนะ
เด้า
เด้า
เก้าสี่ตัวเหรอ
มึงจะไปแกล้งน้องดิ ท่านี้หรือเปล่า
มีอะไรอ่ะ
เกล
เรื่องมีคนไป
ท่าเดาเดาสี่
อันนี้นี่เห็นไหมนี่คือผมยืนอยู่ตรงรถเขานะแล้วคุณดูจุดจุดสีฟ้าเขาตัว เอ็น พี ซี เด็
อ๋อฮะ
จะจูบอยู่แล้วอ่ะผมรับไม่ได้อ่ะ
แก๊งอะไรอ่ะ
จี ซี ครับ จี ซี ครับพี่
จี ซี
ใช่ครับ
ทำไมเขาทำแบบนั้นอ่ะ
นั่นแหละแล้วพี่เก้าอี้
เขาไม่รู้เหรอว่าว่าห้ามจอดในวน
ไม่รู้ครับอันนี้ผมไม่รู้จริง
ๆห้ามขึ้น
โอ้ จี ซี ด้วยสัตว์
อีทำคนเดียวนะ
เหี้ยมึงเอา
บอกเลย
มึงเอาไปเลย
ผมแค่ผมรับไม่ได้เว้ย
เหี้ย จี ซี ด้วย
ผมยังจอดนอกวงอ่ะผมวิ่งไปเกือบครึ่งกิโลอ่ะกว่าจะถึงในวงอ่ะ
เคอร์เรนเขาก็ทำตามกฎเลย
ใช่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 เขาก็ทำตามกฎกันหมดนะครับ
คุยคุยให้ครับ
เรียกเก้าอี้
โอเคครับโอเคครับโอเคครับเรียกเก้าอี้คุยเลยครับอย่าบอกว่าได้เรื่องมาจากผมนะครับไม่เกี่ยว
อ้าว
ไม่ไม่ไม่คือประเด็นคือเขาทำผิดกฎไง
ใช่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ตามกฎครับ
ไม่คือเคอร์เรนก็จอดข้างนอก ผมก็จอดข้างนอก ก็คือผมขับไปอีกฟากหนึ่งอ่ะแล้วจอดแล้วก็วิ่งเข้ามาเล่นอ่ะ
เธอเลนก็วิ่งมาครึ่งทางเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วแล้วตอนที่เขาเล่นกับเคอร์เรนนะครับเขาก็เอาศพไปชุบในบนรถ
พี่เมย์พี่มารับเรื่องเลยพี่
เหมือนเขาเอารถมาจอดในวง black market แล้วเขาเขาอุ้มศพไปชุบบนรถอ่ะ
ก็คือเขาจอดรถในในวง black market
จอดจอดรถในวงก็ผิดแล้ว
แล้วเรื่องนี้จะบอกว่ารับมาจากใครโจอี้ NTR นะครับ
ไม่ไม่ไม่ครับเอาเอาจริงผมไม่ได้อะไรหรอกไม่ได้อคติอะไรกับแก๊งเขาแต่แบบขอบวงนิดๆหน่อยๆมันก็ยังโอเคไง แต่อันนี้มันข้าง เอ็น พี ซี เลยอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
หรือสภาจะดูครับ
เขาจะได้รู้ไว้ครับ
เกลมีรูปไหม
สภาดูหลักฐานไหมครับ
มีรูปครับมีรูปปลากรอบครับเนี่ย
มีรูปปลากรอบครับ
พี่พี่
อร่อยมาก
ส่งไปให้
มีเป็นคลิปวิดีโอเลยอ่ะ
ส่งให้ใครนะ
เบอร์สองหนึ่งเจ็ดแปดเก้า
ไอ้อี้ส่งให้เขาหน่อย
สองหนึ่งเจ็ดแปดเก้าพี่สภาได้ดูไหมครับ ดูไหมครับ
ได้ได้ได้ส่งมาที่หกหนึ่งศูนย์สี่สี่เลยครับ
หกหนึ่งศูนย์สี่สี่ด้วย
โจอี้ส่งโจอี้รูปมึงอ่ะ
เอ้าเราไม่ส่งอ่ะเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราแล้วเนี่ยไม่เกี่ยวแล้วนะนี่
หกหนึ่งศูนย์สี่
เอางี้ผมลงทวิตให้ดูมาเออเอาพูดเลยครับเปล่าเลยนะครับ
แบบนี้พี่ก็เขาก็รู้ดิว่าพี่เป็นคนส่ง
เออว่ะเราฉลาดดีนี่ว่ะอีกเบอร์หนึ่งเบอร์อะไรครับสภา
อ๋ออ๋อหนูเมย์เมย์ได้รูปแล้วครับเมย์ได้รูปแล้ว
โอเคครับ
โอเค
เอาที่ผมไม่อยากแจ้งหรอกแต่มันในวงเกินไปไง
เกล
ใช่ครับมันเป็นเรื่องของแก๊ง G จี ซี เขาจอดรถนอกวงครับ
ในวงในวง
ในวงจอดรถในวง
แต่เรามีข้าวไหมขอข้าวจานหนึ่งได้ไหม
ลูกตรงไหนที่เล่นนะครับ
ลูกแถว
วันนี้งามไม้เก่าหรือเปล่า
ไม่หลานหลาน
ขอขอขอ
เก็บเห็ด
ขอดูได้ไหมครับ
ไอ้
ฮัลโหลครับทุกคนเบอร์เก้าเก้าเก้าอ่ะขอขอข้าวจานหนึ่งได้ไหม
เพลงอะไรลุง
หนึ่งสองสามหนึ่งครับ
อี้มีรูป black market ให้เขาปะตรงรูปที่เราเล่น
ลำบากชีวิตกูอีกเนาะ
ไม่มันมีใน map อะเห็น map ไหมมีรูปไหมเรามีรูปยังรูปวันเนี้ยครับพี่
เขาถามจะได้ระบุลูกถูกครับว่าตรงไหน
ลูกไอ้นี่ครับลูก
มันเป็นแบบด้วย
ไอเนี่ยครับลูกไอเนี่ย ลูกไอเนี่ย
ถ้าเกลมีรูปเดี๋ยวค่อยคุยกับเขาก็ได้
ตัดไม้เก่าใช่ ป่ะแถวๆตัดไม้เก่า
เออแถวๆตัดไม้เก่า
ใช่ครับลูกไอเนี่ย
สองศูนย์
ลูกไอ้นั่นอ่ะไอ้นั่นอ่ะใช่ใช่
แล้วงานร้านกี่โมงอ่ะ
มันกดได้แล้วพี่
ไม่มีลูกหนึ่งยังไม่จบด้วยเหรอวะแมทหรือกูตัวบั๊ก
มีมี
เฮียลูกกันโคตรนาน
ชอบไหม
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกผมไปปรึกษากันก่อนว่าจะเอายังไงเดี๋ยว เดี๋ยวบอกอีกทีนะครับ พี่พี่
ก็ต้องเรียกคุย
มันมันทำอะไรได้
ขอฟังด้วยไหมครับได้ไหมครับพี่อันเนี้ย
ก็ถ้าปกติถ้าทำผิดกฎถ้าเป็นเป็นแก๊งเก้าอี้กับไทเดนจะโดนปรับเงินสองล้านแล้วก็ไม่ให้เล่น black market เจ็ดวันแต่ถ้าเป็นแก๊งที่ไม่ใช่เก้าอี้กับไทเดนก็คือแก๊งที่ทั่วไปอ่ะก็จะโดนปรับเงินเข้าสภาล้านหนึ่งกับไม่ได้เล่น black market เจ็ดวัน
เออ
อาทิตย์ที่แล้วมันเพิ่งโดน
ที่แล้วมันเพิ่งไม่ได้เล่นมึงก็เอาอยู่แล้วหรอ
แต่ว่าแต่ว่าครั้งที่แล้วเขาก็ผิดกฎ
ใช่ครั้งที่แล้วเขาก็เพิ่งผิดนะ
แล้วเขาทำ
ใช่ครับเขาจะได้รู้ไงครับถ้าเขาผิดเขาต้องรู้ไงเนี่ยเขาจะได้รู้ที่หลังเขาจะได้ไม่ทำใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาแล้วก็ให้ให้พี่เขาทำตามกฎ
ใช่ครับไม่ใช่เรื่องของผมแล้วนะผมขอไปละไปดีกว่าเรา
ไม่เดี๋ยวเราไป
อันนี้อันนี้อันนี้คือทำตาม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเมย์โทรหาส่วนกลางให้แป๊บหนึ่งนะพี่เปียก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับสภาสภากลับวันนี้เวลาส่งรูปให้เขาส่งแบบนี้ได้ไหมแป๊บนึงนะเดี๋ยวทำให้ใหม่แป๊บนึง
พี่เปียก ว่างไหม
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเอาชื่อพี่ออกให้
พี่เปียกครับเดี๋ยวหนูโทรไป
ใช่ใช่ใช่สวยสวยครับสวย
หาพี่
ไม่แต่มันเป็นโลรูปมันเป็นโลโก้มึงใน
ไม่ไม่มันมัน
เออไม่ต้องเอาออกไม่ต้องออกถ้ามันคล่องให้มันมาขึ้นรถมาไป
เออก็ถูกมาละถูกอยู่แล้วถ้ามันเข้าก็ตามนั้น
มึงกลัวอะไรอ่ะอี
ไปดิ
ไม่กลัวอยู่แล้ว
เออ
เออแต่มันเป็นรูปเป็นรูปข้างหลังเขานี่หว่าเป็นรูปเสื้อเขานี่หว่า
ไปแลนด์ไป
เซ็นเซอร์ไม่ได้ด้วยอันเนี้ย
กูใส่รูปการ์ตูนเข้าไปได้ป่าวะ
เมย์พวกเจไปแลนด์นะ
ไอ้ล่าใส่รูปการ์ตูนเข้าไปให้หน่อยเร็วเอ้ยรูปที่หนูส่งไปว่าใส่รูปการ์ตูนตรงตรง NTR เห็นไหมที่เป็นเสื้อ NTR ใส่เป็นรูปอะไรก็ได้ ปิดให้หน่อย หรือแบบทำสีอย่างอื่นปิดเลย